สินค้ามีอะไรบ้างคะ ราคาเท่าไหร่ อยากลองใช้ค่ะ ตัวแรกคือตัวที่ขายดีที่สุด และทำให้หลาย ๆ คนรู้จักแบรนด์นัสริน คือแป้งหมักไก่ทอดสำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ เป็นแป้งที่ปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องเทศเครื่องปรุงอัดแน่นเต็มซอง ลูกค้าแค่ฉีกซองผสมน้ำแล้วเอาไก่ลงหมักได้เลยค่ะ ทอดออกมาแล้วจะได้รสชาติอร่อยเข้มข้นหอมเครื่องเทศตามแบบฉบับของไก่ทอดหาดใหญ่ เป็นสินค้าที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก และรีวิวแน่นมากๆ ค่ะ ลองไปหาอ่านรีวิวก่อนได้นะคะ สินค้าตัวที่ 2 เป็นซอสหุงข้าวหมกสำเร็จรูปค่ะ ความอร่อยที่นัสรินบรรจุใส่ขวดด้วยความใส่ใจและพิถีพิถัน เพื่อให้ลูกค้าได้ลองชิมข้าวหมกสูตรเด็ดของนัสริน โดยที่ลูกค้าสามารถหุงกินเองที่บ้านได้เลย แม้ว่าคุณจะทำอาหารไม่เก่งหรือทำอาหารไม่เป็นเลย ก็สามารถหุงข้าวหมกกินเองง่ายๆ ในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดสูตรนะคะ เพราะนัสรินบอกวิธีการใช้ให้อย่างละเอียดเลยค่ะ และเรื่องของรสชาตินัสรินยังคงคอนเซปต์เดิม คือปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว อร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ ถ้าพูดถึงไก่ทอดหาดใหญ่แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มค่ะ และน้ำจิ้มของนัสรินก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก ใช้ราดข้าวหมกก็เข้ากันสุดๆ หรือจะใช้จิ้มไก่ทอดหาดใหญ่ก็แซ่บเวอร์เกินเบอร์ค่ะ ใช้ความเปรี้ยวจากมะขามจะได้ทั้งความเปรี้ยวและความหอม รสชาติน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวนำหวานตาม ความเผ็ดกำลังดีเด็กๆ ทานได้ค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สีไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ และถ้าใครชอบความกรุบกรอบทางร้านก็ยังมีหอมเจียวกรอบด้วยนะ หอมเจียวทอดกรอบที่อบสลัดน้ำมันออกแล้ว ไม่อมน้ำมันเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ไม่เหม็นหืนค่ะ สินค้าของนัสรินทุกตัวเน้นความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน รสชาติก็ต้องอร่อยเข้มข้น ใครได้ลองต้องกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ส่วนเรื่องคุณภาพและความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง เจนบอกกับพนักงานเสมอว่าสินค้าที่เราทำขายให้ใส่ใจเหมือนกับที่เราทำให้ลูกของเรากินค่ะ ไหนๆ ก็ดูคลิปกันจนจบแล้ว ลองเปิดใจกดสั่งสินค้าแบรนด์นัสรินไปลองชิมดูหน่อยนะคะ